ประกาศผลสอบท้องถิ่น ประจำปี สองห้าหกสี่ กสถ.จะประกาศผลสอบท้องถิ่นในวันจันทร์ที่ สิบ มกราคม สองห้าหกห้า ตามที่คณะกรรมการกลางการสอบแข่งขันพนักงานส่วนท้องถิ่น กสถ.กำหนดเปิดรับสมัครสอบท้องถิ่น ประจำปี สองห้าหกสี่ จำนวน สี่พันหกร้อยสาม อัตรา รับสมัครสอบไปแล้วเมื่อวันที่ เก้า ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกสี่ และสอบภาค ก และสอบภาค ข ไปแล้วเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองห้าหกสี่ ที่ผ่านมา การประกาศผลสอบท้องถิ่น สองห้าหกสี่ กสถ.จะประกาศผลสอบท้องถิ่นในวันจันทร์ที่ สิบ มกราคม สองห้าหกห้า สถิติการสมัครและผลการสอบท้องถิ่นประจำปี สองห้าหกสี่ หนึ่ง สอบท้องถิ่นปี สองห้าหกสี่ มีผู้สมัครสอบรวมทั้งสิ้นจำนวน สี่แสนเก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า คน หนึ่งจุดหนึ่ง ผู้ที่มาสอบจำนวน สองแสนแปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด คน ในวงเล็บขาดสอบไป สองแสนหนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด คน หนึ่งจุดสอง คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบหกจุดห้าสี่ ของผู้สมัครสอบทั้งหมด สอง สอบท้องถิ่นปี สองห้าหกสี่ มีจำนวนผู้สอบผ่านภาค ก และภาค ข ในวงเล็บ มีสิทธิสอบภาค ค หากผ่านขึ้นบัญชีรอเรียกบรรจุ จำนวน หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละ หกจุดเจ็ดหนึ่ง สองจุดหนึ่ง มีผู้สอบผ่านภาค ก ประมาณจำนวน สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย กว่าคน สองจุดสอง มีผู้สอบผ่านภาค ข รวมจำนวน เจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อย คน กำหนดสอบภาค ค ในวงเล็บสอบสัมภาษณ์ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด มกราคม สองห้าหกห้า ณ ภาคเขตที่สมัครสอบ ผู้สมัครสอบสามารถติดตามข่าวประกาศผลสอบท้องถิ่นประจำปี สองห้าหกสี่ ได้จากเว็บไซต์หลักของ กสถ.ครับ